ถ่ายบันทึกไว้นะครับ นี่นะครับของ ของคนนี้นะฮะขอขอดูหน่อยครับ
ติดอยู่แล้ว
เนี่ยนะพี่อ่าของคนนี้นะครับ เนี่ย
ติดอยู่แล้วติดอยู่แล้ว
ไม่กระพริบนะครับ
ติดอยู่แล้ว
ติดนะครับโอเค อืม ว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะ อืมนี่นะฮะกล้องรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ของพี่คนนี้เขาเปิด ของเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งไม่เปิดนะครับ นี่นะฮะขอโทษนะฮะของพี่คนนี้เปิดนะครับ อ่า ว่าจะไม่อันนี้แล้วนะ สวัสดีครับ
ว่าไงครับว่าไง
ทำไม บอดี้คาเมร่าพี่ไม่เปิดนะครับ
ทำไมครับผมเปิดก็เปิดเปิดเปิดมี
อ่า ไม่เปิดครับเนี่ยครับ
ไม่ให้มีแล้วมีปัญหาอะไรเปิดครับกล้องผม
อ่าผมสอบถามพี่ อ่าผมถามไม่ได้เหรอครับ
ถามได้ครับก็ผมบอกเปิดไงครับพี่
อ่าก็ผมดูอยู่ว่าพี่ไม่เปิดอ่ะ
พี่รู้ยังว่ามันไม่เปิด
อ้าวก็ผมดูอยู่เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยอย่างของพี่รุ่นเดียวกับคนนั้นอ่ะเขาจะมีไฟสีฟ้า
อ่ารู้ยังไง อ่ารู้ยังไง เอาก็ไฟมันเสียครับผม
เนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ
อ่าไฟมันเสียครับผม
ของคนเนี้ยอ่ะของพวกอันนี้อะไรฮะอ่าเขายังเปิดนะครับกระพริบอันนี้ไม่ไม่กระพริบนะครับ
เอาไฟมันเสียผมไฟมันเสียเปิดได้ครับไฟมัน
อ่า
เปิดครับ
เนี่ย
เสีย
เปิด
คนนี้ก็ไม่กระพริบ
เปิดเปิดทุกคนครับ
เปิดครับเนี่ย
ทุกคนครับผม
เนี่ยของพี่อ่ะ
มันเข้าจอโทรศัพท์ครับ
ไม่ไม่ก็คือเปิดแล้วตรงนี้มันจะกระพริบพี่รุ่นเดียวกับคนนู้นอ่ะ
เปิดครับเปิดไฟ
เออ
เปิดครับไม่เปิดได้ยังไงล่ะครับ
มันเสียอ่าไฟมันเสียเฉยเออ
อ่าอันนี้ของสอนออะไรอะครับ
จราจรกลางครับผมกองหนึ่งบกจร
จราจรกลางนะครับอืม อืมผมสอบถามไม่ได้ใช่ไหมพี่เออ
ตอบ
ถามได้ครับ
ถามได้ครับ
เออก็คือผมถามไงว่าพี่เปิดทำไมพี่ไม่เปิด
ถาม เปิดครับ
เปิดหมดทุกคนครับ
อ่า
เนี่ยมันออนไลน์เข้าโทรศัพท์ครับ
ก็เนี่ยผมดูอยู่เนี่ยอ่ะอย่างนั้นขอขอขอดูได้ไหมพี่อ่ะ
ไม่ได้ครับ
ฮะ
อ่ะขอดูได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ่ะพี่อย่างงี้
เพื่อเพื่ออะไรครับเพื่ออะไรครับ
เพื่ออะไรครับ
ดูเพื่อ
ไม่คือพี่เดี๋ยวนะอันดับแรกเลยนะ
ส่วนบุคคลครับ
ฮะ
การติดที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติออกระเบียบมา
ครับ
เพื่อให้พี่ติดกล้องบอดี้คาเมล่า
ครับ
เพื่อให้สอดคล้องกับพรบซ้อมทรมานอุ้มหายถูกไหม
ถูกครับ
อ่าในเมื่อผมเกิดข้อสงสัย
ครับ
ผมก็สอบถามอ่าแต่ตอนนี้ลูกน้องพี่คุณนะมาถามผมว่าผมต้องการอะไรนี่คือสิทธิขั้นพื้นฐานประชาชนนะครับ
อ่า
อ่าผมมีสิทธิ์ที่จะสงสัยถูกไหม
เข้าใจเข้าใจ แต่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติทุกนายเนี่ยมีอุปกรณ์ครบนะครับ
อ่า คือมีแต่ผมถามว่าเปิดหรือเปล่า
เปิดครับเปิดครับ
เออ ก็ผมเห็นเนี่ยอย่างคนเนี้ย
เปิดนะครับ
คุณมีสิทธิ์ผมก็มีสิทธิ์อ่าอ่า
อ่าเนี่ยคนเนี้ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย อ่าเพราะว่าอืม
เปิดเปิด
อ่าเปิดครับผม
แน่ใจนะครับ
ถูกต้อง
ผมเปิดแล้วครับผม
อ่าโอเคงั้นผมขอทราบชื่อคนนี้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมมาให้ไปไอ้นี่เดี๋ยวผมไปไอ้นี่ให้เจรตรวจสอบแล้วกันครับ
มันไม่เกี่ยวกับคุณ มันไม่เกี่ยวกับคุณครับมันไม่เกี่ยวกับคุณ
ทำไมจะไม่เกี่ยวครับสิทธิพื้นฐานประชาชนพี่
เอา เดี๋ยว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  อย่างนี้ขออนุญาตนิด
สิทธิฐานเลย
เออสิทธิพื้นฐานประชาชนเพราะตอนเนี้ยพี่อ่ะอ่าเวลาพี่ตรวจค้นหรือว่าพี่ตรวจฉี่อ่ะพี่ละเมิดเนี่ยประชาชนนะพรบ
นึงนะ ไม่มีตรวจฉี่ครับที่นี่ไม่มีตรวจฉี่
เออไอ้นี่เออ ไม่อันนี้ผมพูดถึงไงผมสอบถามไม่ได้หรอ
ก็ตอบก็ตอบอยู่นี่
เออ เออแล้วทำไมตะกี้ลูกน้องคุณตอบว่ายังไง
ใจเย็นๆสิคุณใจเย็นๆ
เออ
คุณคุณใจเย็นๆนิดนึงนะ เจ้าที่ตำรวจที่เนี่ยที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ย อุปกรณ์ต้องพร้อมนะครับ
อ่ะครับอ่าคือเดี๋ยวนะพี่อ่ะเดี๋ยวนะพี่
แล้วก็ต้องเปิดใช้ทุกคน ซึ่ง
อืมอ่ะครับ
มันเป็น อ่าระเบียบ
ก็ผมเดี๋ยวนะฮะอ่า
ที่ผู้บัญชาให้ต้องปฏิบัติโอเค
อ่า โอเค
ตรงนั้น
อ่าอ่า
เราปฏิบัติอยู่แล้ว
อ่าอันนี้พี่อธิบายแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวพี่ฟังผมบ้างไงพี่ฟังผมบ้าง
ซึ่ง มันเป็นประโยชน์ อ้าว ผมยังอธิบายไม่จบ
อ่าอ่าอย่างนั้นพี่อธิบายให้จบแล้วเดี๋ยวพี่ฟังผมนะโอเคไหม
อ้าวผม
อ่าอ่าโอเค
ผมฟังพี่ก่อน
คือหนึ่งเลย
อ่า
นะตอนนี้ผมตั้งข้อสังเกต
อ่า
ว่ากล้องบางคนมีกระพริบไม่กระพริบ
อ่าฮะ
อ่าผมก็สอบถามว่าทำไมบางคนเปิดบางคนไม่เปิดถูกไหมครับ
ครับ ผมยืนยันได้ครับว่าเปิดทุกคนครับ
เออ อืม
เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติหน้าที่
นั่นแหละ ใช่ก็คือมันเป็นประโยชน์ก็คือเวลาเกิดข้อโต้เถียงกันถูกไหมเออมันจะได้ใช้เป็นหลักฐาน
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ของ ถูกต้องครับ
อ่าถูกต้องไหมครับผมก็เข้าใจเหมือนกันที่พี่เข้าใจแต่คือผมตั้งข้อสังเกตผมไม่มีประชาชนไม่มีสิทธิ์ตั้งข้อสังเกตหรอครับ
ครับ แต่ ไม่ผมไม่ได้ว่าพี่นะ
เออก็นั่นแหละก็คือเนี่ยอย่างเมื่อกี้ลูกน้องคุณน่ะ
พี่ คือ
บอกว่าผมมีหน้าที่อะไรเออฮะ ถามว่ามันมันไอ้นี่หรอประชาชนตั้งข้อสังเกตนะ
อ่ะ
เขาก็ตอบเออ
ได้ตั้งข้อสังเกตได้ แต่พี่ถามแต่พี่ถามเองตอบเองอย่างเงี้ย
ถูกไหม
ไม่ให้โอกาสเจ้าหน้าที่เขาอธิบายเลย
ไม่ไม่ตะกี้คือผมอะที่ไอเนี่ยอ่ะผมก็บอกออกว่าผมอ่ะผมอ่ะพี่พูดผมบอกให้พี่พูดให้จบ
อ่าอ่า
แล้วผมพี่บอกว่าให้ผมถามอ่าผมถามพี่ก่อนพี่ไอ้นี่แล้วตอนเนี้ยผมก็รับฟังของพี่อยู่เนี่ยตอนเนี้ยผมกำลังรับฟัง
อ่าอ่า พร้อมที่จะฟังยังครับ
นะครับ
พร้อมแล้วเนาะโอ
อืม
เค เจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ทุกนายนะครับ
ครับ
ก่อนปฏิบัติหน้าที่จะมีการตรวจอุปกรณ์
ครับผม
ว่าสามารถใช้การได้หรือไม่
ครับ
ถ้าสามารถใช้การได้ ก็คือปฏิบัติหน้าที่ได้
ครับ
โดยขณะปฏิบัติหน้าที่ต้องให้เปิดทุกนาย
อ่าครับอ่า
ตรงนี้มันเป็นประโยชน์
แล้ว
มันเป็น
อ่า อืมอ่าอ่าอ่าพี่พูดให้จบก่อนอ่าเดี๋ยวผมจะตั้งคำถามต่อโอเคนะครับ
อ่ะเห็นไหม มันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนแล้วก็
อ่าครับเข้าใจ
เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจด้วยสำคัญตรงนี้สำคัญ
ครับผม อ่าใช่ครับเข้าใจครับ
นะครับ เพราะว่ามีข้อโต้แย้งอะไรขึ้นมาเนี่ยเจ้าที่ตำรวจสามารถเปิดดูได้
ครับผม ครับ
ฉะนั้นพี่ไม่ต้องห่วงเลยว่าตำรวจเขาจะไม่เปิด
ครับอืม
เขาเปิดอยู่แล้วเพื่อประโยชน์ของตำรวจเอง
โอเค อ่าครับ
ถ้ามีข้อโต้แย้งเนี่ยตำรวจสามารถงัดออกมาให้ดูได้เลย
อ่าครับโอเคอันนี้พี่อธิบายเดี๋ยวพี่อธิบายจบแล้วพี่บอกผมนะ
นั่นคือ นั่น ผม ผมเข้าใจว่าโอเคนั่นคือข้อห่วงใยของพี่
อ่า อ่าครับ
นะ อันนี้ผมผม ผมก็ขอขอบคุณที่พี่
ครับ
ห่วงใยตรงนี้นะครับ
อ่าครับผม
แต่พี่มั่นใจได้ว่าเปิดทุกคน
อ่าครับโอเค
เนาะโอเค
อ่าอันนี้พี่อธิบาย
ครับ
ตอบเรียบร้อยนะครับผมจะถามสอบถามว่าในกรณีพี่ตรวจเช็คอุปกรณ์นะครับ
อ่ะ
คือหนึ่งเลยเวลาเราเปิดอ่าเหมือนเราเปิดโทรศัพท์เนี้ยครับมันเราจะต้องเราจะได้เห็นว่ามันเปิดแล้วมันจะมีสัญญาสัญญาณไฟขึ้นยังไงอะไรยังไงถูกไหมครับ
คือกล้องกล้องแต่ละรุ่นแต่ละอัน
อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวพี่อ่ะแป๊บหนึ่งพี่ฟังผมให้หมดก่อนอ่าอย่างคนเมื่อกี้ที่ผมตั้งข้อสอบถามอย่างเนี้ยที่ใช้รุ่นเดียวกับคุณนะครับ
มันจะไม่เหมือนกัน ครับ
อ่าของคุณเนี่ยเห็นกระพริบอ่าตรงเนี้ยถูกต้องไหมครับอ่าเสร็จแต่ของคนนั้นน่ะที่คุยเมื่อคุยกันแล้วเมื่อกี้มันไม่กระพริบ
พี่พี่ดู พี่ดูอุปกรณ์คือผมยืนยันได้อุปกรณ์ทุกคนเนี่ย สามารถใช้ได้แล้วก็เปิดในขณะปฏิบัติที่พี่ดูสายผมดิเนี่ย
อ่า ไม่พี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้อ่ะ
เห็นไหม ฉะนั้นการเก็บรักษาหรือ
คือ
มันชำรุดอะไรบางส่วนเนี่ยมันมีโอกาสชำรุดได้แต่ว่า
อ่า ครับ ก็คืออ่าครับนี่แหละก็คือผมกำลังจะถามต่อนี่ไง
แต่ว่ามันใช้ได้
อ่าผมกำลังจะถามต่อนี่ไงว่า
อ่าใช้ได้ครับพี่ใช้ได้
อ่าอย่างกรณีที่ไฟมันไม่ขึ้นเนี่ยอ่ามันชำ
ใช้ได้ครับใช้ได้
มันชำรุดหรือเปล่า
ใช้ได้ครับ
แล้วเราเรารู้ได้ไงครับว่ามันใช้ได้ในเมื่อมันไม่มีสัญญาณไฟ
ก็ผมตรวจก่อนทำงานนะครับ ตรวจก่อนทำงานครับพี่ครับ
อืม
เนาะ
เดี๋ยวนะอ่าอ่าพี่พี่ฟังผมเป็นขั้นตอนนะครับอันดับแรกเลยอ่าอย่างของคุณเนี่ย อ่านะฮะอย่างหนึ่งเลยอ่ารุ่นเนี้ยมันไม่มีจอถูกไหมครับมันมีแค่ตัวบันทึกถูกไหม
อ่า มี
อ่ามีจอไหมครับขอดูหน่อยอ่า
ไม่เป็นไร
อ่าอ่าก็ตะกี้พี่เองเนี่ย
ผมบอกว่ามีก็คือมีนะ
เอาเอ้ยพี่เดี๋ยวนี้พูดปากเปล่ากันไม่ได้นะแล้วมันมีจอให้ดูอ่ะโอเค
นี่ไง นี่ไง เออ
อย่างนั้นอ่าโอเคนะครับอ่าแล้วอย่างนั้นผมขอดูของคนที่ ไฟไม่กระพริบได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องผมผมบอกว่า ก็คือมัน
ขอขอดูได้ไหมอะครับประชาชนเกิดข้อสงสัยท่านน่าจะให้ความกระจ่างกับประชาชนได้นะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับพี่
เออฮะ
ถ้าถ้า
ทำไมอะครับเออทำไมถึงขอ
ถ้าผมยืนยันแล้วคุณ
ให้ดูไม่ได้อะคือพี่เอาอ่ะพูดตรงๆเลยนะจากประสบการณ์นะพี่นะผมไม่อธิบายให้ฟังนะครับ
ครับ
เชื่อไหมว่ามีคนบอกว่าเป็นตำรวจในด่านตำรวจ
อ่าฮะ ครับ
เอาไปเอามาเขาอ้างว่าเป็นร้อยตำรวจเอกเลยนะ
ครับ
สุดท้ายเขาไม่ใช่ตำรวจ
อ่าฮะ
อ่าเป็นอาสา
อ่าอ่า
เออ เขาอะบอกว่าเป็นร้อยตำรวจเอกเลยแต่สุดท้ายจริงๆเขาเป็นอาสาผมถึงถาม
โอเค
ว่าเออในเมื่อผมก็เกิดข้อสงสัย
อ่าอะไรตอนนี้
อ่าประชาชน
อ่าสงสัยตอนนี้ผมตอบแล้วพี่
ก็อ่า
หายสงสัยยัง
อ่าอ่าผมก็ยังสงสัยอยู่ไงว่าไอ้ไฟมันไม่กระพริบเนี่ย อ่ามันใช้งานได้จริงไหม
ผมยืนยันครับพี่ว่าใช้ได้
ขอดูหน่อยได้ไหมเออขอดูได้ไหมครับประชาชนจะได้สบายใจอ่ะคนที่ไฟไม่กระพริบเมื่อกี้ก็คือเนี่ยเหมือนกับที่เหมือนกับที่สาวัตเนี่ยดึงให้ดูว่ามีหน้าจอแค่นั้นเอง
ขอดูอย่าง คืออย่างนี้เดี๋ยว
ว่าหน้าจอมันเปิดอยู่
เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวเลิกปฏิบัติหน้าที่พี่อยากดูตัวไหนพี่ดูได้เลย
โอ้โหพี่ฮะ
ตอนที่เจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ
<coughs> เดี๋ยวนะตอนเนี้ย
ขออนุญาตนะ
มันไม่มันแทบไม่มีรถคันอื่นเลยนะสารวัตรครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่รอตรงนี้นะครับพี่มารถอะไรครับพี่
ขับรถมาครับอืม
ขับรถมาเนาะ
ไม่คือจริงๆเลยอ่ะมันใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีด้วยพี่เออ
อ่าเดี๋ยวพี่รอตรงนี้ก่อน พี่พี่รอตรงนี้ครับรอตรงนี้ครับ
มันใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีด้วยอ่ะเออทำไมมันมันแบบหนึ่งเลยอย่างตัวท่านเนี้ยท่านเรียกมานิดเดียวผมขอดูจอนิดเดียว
จะดูครับผมไม่เข้าใจผมยืนยันผมเป็นหัวหน้าชุดที่นี่ผมยืนยันได้ว่าก่อน
ผมอ่ะสมมุติผมมีผมมีสิทธิ์ที่ไม่เชื่อไหมครับ
ก่อน
อ่ะ
ไม่เชื่อโอเคไม่เป็นไร
อ่าผมมีสิทธิ์ไม่เชื่อที่ไม่เชื่อไหมอ่าอันนี้เราพูดกันตรงๆแบบ คนปกติคุยกันน่ะอ่าผมมีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อนะ
อ่า ได้ไม่เชื่อได้
อ่าในเมื่อผมบอกว่าผมขอดูนิดเดียวผมจะได้สบายใจไง
ตอนนี้ยังให้ดูไม่ได้เดี๋ยว
อ่าโอเคไม่เป็นไรครับโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นผมไม่ดูก็ได้ครับอ่า
ขออนุญาตพี่นั่งรอนิดนึง
นี่นะฮะบางคนก็มีสัญลักษณ์ไฟว่าเปิดนะครับบางคนก็ไม่มีนะครับเออ ประชาชนขอดูเพื่อความสบายใจนะครับว่ามันมีการไอ้นี่ไหม เราก็ถาม อืมแต่ท่านกลับบอกว่าให้ให้ดูไม่ได้ทั้งที่ตอนนี้นะครับไม่มีรถผ่านมาเลย เออไม่มีรถผ่านมาเลยนะครับ อืมตะกี้ได้คุยกับ สารวัตรเกรียงไกรนะครับโอเค อ๋อสารวัตรเกรียงไกรหานปราบ ถ้าจำไม่ผิด ท่านเคยเจอท่านที่ ตรง พัฒนาการ ถ้าจำไม่ผิดนะ อืม คือโดยรวมนะครับอ่า ผมไม่ได้เกิดข้อไม่ไม่ไม่มีคำไอ้นี่เลยนะครับอ่าตั้งด่านตามระเบียบทุกอย่างผมเห็นแล้วว่ามีกล้องมีอะไรแต่แค่สังเกตสงสัยว่า เจ้าหน้าที่บางคนน่ะไม่มีไฟ เนี่ยอย่างตรงที่เขาตรวจนะครับ ก็มีกล้องชัดเจนตรงนี้เราไม่ได้เกิดข้อสงสัยอะไรเลย อืมขอโทษนะครับเราเคยเจอกันตรงพัฒนาการถูกหรือเปล่าถูกไหมเมื่อปีสองปีที่แล้ว
ไม่ไม่เคย
ถ้าจำไม่ผิด
ถ้าสองปีที่แล้วไม่ไม่เคย
อ่าฮะ
ครับ
ครับโอเคครับไม่เป็นไรครับ
สองปีที่แล้วไม่เคยครับ
อืมประชาชนเกิดข้อสงสัยตอบไม่ได้นะครับเนี่ยอย่างอย่างท่านที่ใส่หมวกที่หันหน้าหาเราเนี่ยอันเนี้ยท่านเนี้ยก็มีไฟสัญญาณไฟกระพริบ ชัดเจน อืม นี่ฮะก็เห็นมีรอคิวกันอยู่นั่งกันอยู่นะครับ ไม่รู้เหมือนกัน ว่ายังไง อ่านี่ฮะ นี่ฮะ อืม ตอบไม่ได้นะครับก็เห็นอยู่ว่าบางคนมีไฟไม่มีไฟ โอเคครับไม่เป็นไรครับเนี่ยอย่างท่านเนี้ยอ่าเนี่ยท่านนี้นะครับก็กล้องก็มีไฟ อืม ไม่เป็นไรครับอืมก็ให้ดูนะครับ เอ่อประชาชนเกิดข้อสงสัย แต่เจ้าหน้าที่สารวัตรบอกว่าให้ดูไม่ได้ อ่า นี่ถ้าเกิด ท่านเลิกด่านตีสี่ผมต้องอยู่ถึงตีสี่ไหมอ่ะมันไม่ได้เสียเวลาเลยแล้วเนี่ยดูดิฮะไม่ได้มีรถเข้ามาอะไรสักเท่าไหร่เลย อืม อืม โอเคครับ อืม ยังไงก็ อ่า ผู้บัญชาการตำรวจจราจรกลาง รบกวนตอบหน่อยนะครับเพราะไฟพวกนี้มันเป็น แอล อี ดี ไม่ได้ขาดง่ายๆนะครับ โอเคครับ